สวัสดีค่ะ สวัสดีจากรัฐนิวบรันสวิกนะคะ ประเทศแคนาดานะคะ ชื่อน้ำนะคะ ชื่อจริงนะคะ นิชาภาเดเมเยอร์ เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ย้ายถิ่นฐานนะคะ ติดตามสามีชาวเบลเยียมนะคะ มาอยู่ที่รัฐนิวบรันสวิกนะคะ ประเทศแคนาดาค่ะ และรัฐนิวบรันสวิกนะคะ เป็นรัฐเล็กๆนะคะ อยู่ทางตะวันออกนะคะของประเทศแคนาดานะคะ อยู่ในภูมิภาคนะคะของแอตแลนติกนะคะ และก็เป็นหนึ่งในสี่รัฐนะคะของแอตแลนติก Province นะคะ แล้วก็รัฐนิวบรันสวิกก็เป็นรัฐเดียวนะคะของแคนาดาที่ใช้สองภาษานะคะ นั่นก็คืออังกฤษและฝรั่งเศสค่ะ และปัจจุบันนะคะตัวน้ำเองก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะมาดามไทย Natural Skin Care ค่ะ เราผลิตและจำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์สบู่น้ำมันธรรมชาติและก็ Homemade Skin Care นะคะตั้งอยู่ที่เมืองมองตันนะคะรัฐนิวบรันสวิกค่ะประเทศแคนาดาค่ะและจุดเริ่มต้นนะคะของการเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะคะเกิดจากที่ต้นสังกัดของสามีนะคะไม่ต่อสัญญาจ้างงานนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แนวคิดการทำธุรกิจจึงเกิดขึ้นนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะแนวคิดการทำธุรกิจของน้ำนะคะจึงเกิดขึ้นนะคะจากความถนัดของน้ำเองนะคะน้ำมีความรู้นะคะในเรื่องการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะแล้วก็ homemade skincare มาจากไทยนะคะบวกกับกระแสนะคะออร์แกนิกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมาแรงมากนะคะในตลาดของ North America นะคะจากนั้นนะคะน้ำจึงตัดสินใจนะคะเข้าร่วมโปรแกรมนะคะที่ภาครัฐจัดหาให้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะในรัฐนิวบรันสวิกค่ะ และน้ำก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้รับโอกาสนะคะจากภาครัฐนะคะช่วยจัดหา mentoringship นะคะเข้ามาประกบนะคะช่วยในการวางแผนนะคะการทำธุรกิจนะคะอย่างช้าๆนะคะจนปัจจุบันนะคะเราเติบโตนะคะไปตามที่เราได้วางแผนไว้นะคะช่องทางการจำหน่ายสินค้าของน้ำนะคะก็จะมีทั้งช่องทางออนไลน์นะคะออฟไลน์นะคะ ขายส่งให้กับร้านค้าในท้องถิ่นนะคะผลิตนะคะให้กับคลินิกนะคะรักษาโรคผิวหนังนะคะแล้วก็สปานะคะร้านค้าต่างๆที่อยู่ในเมืองมังตันค่ะและน้ำเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ประสบความสำเร็จจากโปรแกรมภาครัฐจัดหาให้นะคะจนติดหนึ่งในเจ็ดนะคะนักธุรกิจหน้าใหม่ของปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะจากความรู้และประสบการณ์นะคะในการทำธุรกิจนะคะมาสามปีในแคนาดานะคะเมื่อเราเจอวิกฤตโควิดนะคะน้ำจึงตั้งใจนะคะเปิดคลาสนะคะสอนทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะเพื่อสร้างอาชีพค่ะและเป้าหมายนะคะในการสอนในครั้งนี้นะคะน้ำต้องการนะคะที่จะแบ่งปันความรู้นะคะการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะแบบชนิดกวนร้อนนะคะที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในคลาสเรียนนี้นะคะเราจะเรียนกันนะคะตั้งแต่พื้นฐานนะคะจนถึงขั้น advance นะคะการเรียนก็จะเป็นแบบกันเองนะคะเราจะเน้นนะคะทฤษฎีนะคะที่แน่นนะคะแล้วก็การทำธุรกิจนะคะสบู่นะคะที่ถูกต้องตามกฎนะคะของนอร์ทอเมริกาค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะน้ำจะสาธิตนะคะการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะแบบกวนร้อนนะคะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะแต่ก่อนอื่นจะขอแนะนำก่อนว่าสบู่น้ำมันธรรมชาติคืออะไรนะคะสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะเป็นสบู่นะคะที่มีการทำปฏิกิริยานะคะทางเคมีนะคะสามสิ่งนะคะนั่นก็คือนะคะน้ำสะอาดนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะน้ำมันหรือไขมันจากพืชนะคะในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเมื่อสามสิ่งนี้เข้ามาทำปฏิกิริยากันอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะก็จะออกมาเป็นสบู่นะคะน้ำมันธรรมชาตินะคะอย่างที่เราเห็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำจะมาสาธิตนะคะการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะให้ทุกคนดูนะคะก่อนอื่นนะคะน้ำขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะว่าสบู่น้ำมันธรรมชาติเนี่ยจะแตกต่างกับสบู่เชิงพาณิชย์นะคะสบู่ที่เราทำเนี่ยมีกรรมวิธีนะคะทำแบบดั้งเดิมนะคะ และข้อดีนะคะของการทำสบู่ชนิดนี้นั่นก็คือเราสามารถนะคะตั้งสูตรนะคะแล้วก็เลือกส่วนผสมนะคะตามที่เราต้องการได้นะคะว่าเราอยากใส่อะไรลงไปนะคะเพราะฉะนั้นสบู่ชนิดนี้จึงค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะแล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาตินะคะอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะและก็ส่วนผสมนะคะค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายนะคะตามท้องตลาดทั่วไปค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแผนกเครื่องครัวนะคะน้ำมันต่างๆนะคะหาได้ทั่วไปนะคะทั้งในแคนาดาและอเมริกาค่ะและเราจะมาลองทำกันดูนะคะว่าสบู่ชนิดนี้ทำยังไงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะทำสบู่น้ำมันธรรมชาติกันนะคะก่อนอื่นนะคะส่วนผสมที่เรามีนะคะก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำสะอาดแล้วก็ด่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำค่ะ เราจะกรองน้ำด่างนะคะลงไปในน้ำมันนะคะ ในอุณหภูมินะคะที่เหมาะสม จากนั้นใช้แฮนด์ ไม้พายนะคะในการ คนนิดนึงนะคะให้น้ำมันกับน้ำด่างเข้ากันนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองนะคะในการทำสบู่นะคะนั่นก็คือใส่ถุงมือนะคะใส่หน้ากากนะคะให้เรียบร้อยนะคะไม่สูดดมนะคะสารโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ hand blender นะคะ ปั่น เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ปั่นนะคะสบู่ของเรานะคะมาประมาณสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ มันก็จะขึ้นเนื้อนะคะที่เราเรียกว่า heavy thread นะคะภาษาคนทำสบู่นะเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะนะคะทำการปิดฝาแล้วก็ตุ๋นสบู่เปิดไฟเบาค่ะแล้วก็ตุ๋นต่อนะคะ เมื่อเราใส่นะคะโคลนเข้าไปแล้วนะคะ สีชมพูเขาก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มกลิ่นนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่นะคะ กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ อันนี้น้ำใช้เป็น rosewood นะคะ เมื่อเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลงโมนะคะเนาะโมเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นะคะใส่กลิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ งานสบู่เป็นงานอดิเรกนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงโมนะคะ เมื่อเราตักใส่โมเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะคะหนึ่งวันนะคะ ในการ รอให้สบู่แห้งนะคะ เมื่อเราทิ้งไว้หนึ่งวันนะคะ สบู่ของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราทิ้งไว้นะคะ มันแห้งแล้วก็จะเป็นนะคะโมแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำมาตัดนะคะในเครื่องตัดสบู่นะคะนะคะ เป็นเครื่องตัดไม้แบบนี้นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดสบู่กันนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะหนึ่งวันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนาะนี่คือที่ตัดสบู่แบบอันเล็กนะคะเนาะ หน้าตาของสบู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนาะ ก็สำหรับคนนะคะที่สนใจนะคะอยากเรียนทำสบู่นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สบู่นะคะเป็นงานอดิเรกนะคะที่สามารถนะคะใช้งานได้จริงนะคะ สามารถทำใช้เองในครัวเรือนนะคะ หรือว่าเราจะทำนะคะเพื่อแจกนะคะเพื่อนหรือเป็นของขวัญนะคะของฝากให้กับครอบครัวนะคะญาติพี่น้องได้ทั้งนั้นนะคะ หรือเราจะสามารถนะคะต่อยอดไปสร้างอาชีพได้แบบที่น้ำทำนะคะในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะสบู่นะคะทุกบ้านต้องใช้นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคนะคะ การลงทุนก็น้อยนะคะ ความเสี่ยงการขนส่งก็น้อยนะคะ และช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็มีมากมายนะคะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากเรียนนะคะทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจนะคะ Natural Soap Making Online Class ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวิดีโอนี้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ